มาครับ ไอ ดี พี่อัธวิทย์คนดีคนเดิม ทีละสิบเราจะลั่นทีเดียวเลยนะครับกับแพ็ค ชุดดีนะครับผมนะชุดดีนะข้อเสนอพิเศษบัลลงดอดี สิบแพ็คทีเดียวเอาแบบรู้เรื่อง เขาเรียกว่าเจ็บแต่จบ มาครับ สิบแพ็ควันนี้ ไป ไม่คาถาเลยครับไม่คาถาเลย สองแสนครึ่งไป เป็นไงล่ะสิบแพ็คพวกมึงอะ เป็นไง เป็นไงล่ะเฮีย กูไม่น่าเชื่อคนดูเลยว่ะ มาแพ็คทีเด็ดทีขาดครับ โปรตุเกสมามีรวย เฮียตู มาครับเฮียตูจัดให้ โดมาคือกอบกู้เอกราช ไป ไม่ใช่ทรงผมโด ใครวะ เซอร์โยบูเกตผมเห็นปลายนิ้วมันอยู่ โอ้โหต่อ น้ำตาแหลมจะไหลว่ะ ไอ ดี ของ Immortal ครับ ไอ ดี นี้ให้เปิดทั้งแพ็ค C แล้วก็ D นะทุกคนมีสองอันนะมี C แล้วก็ D นะครับสองอันนี้เลยผมจะเริ่มเปิดจาก C ก่อนนะครับ จะเริ่มเปิดจากแพ็คนี้ก่อนนะ ไปครับไหลยาวครับไหลยาวครับ มาแล้วดิ เวียดโอ้โหร้อยร้อยสอง เห็นไหมทีละหนึ่งเห็นไหมทีละหนึ่งมันก็วอล์กเว้ย เห็นไหม ทีละหนึ่งมันก็วอล์กเว้ย ไม่จำเป็นต้องทีละสิบ เฮ้ยไม่วอล์กจริงว่ะ วอล์กหนึ่งแพ็ค วอล์กหนึ่งแพ็คคนดู มาที่แพ็คดีเลยครับ โอ้ my god โอ้ my god คนดู โอ้ย อันนี้ไม่นับไม่นับวอล์กนะขอร้องอย่านับวอล์กให้กูนะไม่นับนะ ไม่นับนะไม่นับนะ ห้ามนับนะครับ เฮียได้หมากีสองตัวเฮีย ขนลุกเลยว่ะ ขนลุกเลยว่ะคนดู โอ้ my god วันนี้หนักจัด เจ้าแม่ มา แอดซิสไปสองด้วยวันเนี้ย กูเห็นธงกูเตรียมลุกเต้นแล้วเมื่อกี้กูกูเตรียมแล้วกูเตรียมสู้ สู้เลย อีกที ไป โอ้ โอ้ โอ้มันมีโดแบ็คนี้มันมีโด มันโชว์หน้าโดเลย โอ้โห
ไม่ต่างจากผมเลยเฮียได้มาเคสามตัว แพ็กการันตีได้จอร์จินโญ่ผมว่าล็อกชัวร์ชัวร์
โอ้ my god โอ้ สู้ไปไหนอ่ะ โอ้โห สองโปรตุเกสโปรตุเกสแรกผมมาเฉยๆเว้ยแต่โปรตุเกสสองมันมีลุ้นมาก โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวไปดีต่อไปกันเลย มาครับ ไอ ดี ไอ ดี นี้ชอบให้เราดูทีมบ่อยอยู่นะครับเรามาลั่นกันเลย ไอ ดีของการพัศกรนะนะครับ พัชรกรเออนะครับ แพ็คดี แพ็คนี้นั่นเองนะครับเรามาลุยกันเลยครับผมขอเปิดทีละสองละกัน ไอ ดี นี้ ขอลั่นทีละสองครับ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ลุย ไม่ใช่โรดี้ ไม่ใช่โรดี้ อ๋อวันนี้หนักวันนี้หนักวันนี้หนักมาก วันนี้หนักมากหนักมากจริงๆหนักมากๆที่สุด มา ผมจะอยู่เคียงข้างพี่เสมอพี่อัธวิทย์ผมจะเปิดสิบแพ็ค แบบ ไอ ดี มิสเตอร์ซันหรือว่า ไอ ดี พี่อัธวิทย์ครับ เรามาดูกันว่า ผมจะ walk ไหมหรือ walk เนี่ยจะ walk เป็นตัวปัญญาอ่อนหรือว่าจะ walk เป็นของบัลลงดอ และผมทำการเปลี่ยนเสื้อมาด้วยนะครับเผื่อมันเป็นเพราะเสื้อแมนยู พร้อมแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไป สองแสง รายการ สิบแพ็คหน้านี้ สิบแพ็คนะครับ เราพร้อมจะกดเพื่อเปิดหน้าอื่นไหม ถ้าพร้อมแล้ว กูนึกว่าสีทองอันอื่น หกร้อยห้าสิบล้านครับ โอ้โห ผมพร้อมจะกระโดดไปกับพี่แต่มันไม่ให้ผมกระโดดว่ะพี่ วิเอล่าเนี่ยทำไมราคาแพงมากเลยว่ามันเปิดได้ยากขนาดเลยเหรอ เป็นที่เสื้อชัวร์เอา นั่นอะ ไปบอกว่าเป็นที่เสื้อซะแล้ว แสงครึ่ง แสงครึ่ง เอา เรียบร้อยครับและตัวนี้ผมบอกอยู่ว่าผมอยากได้ มาเกรเดหมื่น point นะครับมีสามหมื่นสามพันแหละแต่ว่าก็คือเราจะเปิดแค่หมื่น point นะครับทุกคน นะฮะ จะเอาเป็นทั้งบัลลงดอซีและบัลลงดอดีเจ้าของ ไอ ดี บอกว่าขอทีละหนึ่งพร้อมแล้วไปเลยครับ ทีละหนึ่งครับ ว่าปะเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god แพ็ค C ไม่ work เลยครับ แล้วแพ็ค B เจ้าของไอเอ้ยแพ็ค D เจ้าของ ไอ ดี ทักมาบอกว่าแพ็คที่สองตามใจจานเลย ผมเอาเท่าที่ผมเคยได้โด้แหละมา ห้าครับ ทีแรก ไอ ดี ที่ผมเปิดได้โดมันก็ไม่ work มันจะมา work ทีสองนี่แหละ มันจะมา work ทีที่สองนี่แหละรอดู ฮะ เฮีย อ่ะผมขอถามเจ้าของ ไอ ดี หน่อยอยากได้สักกี่ M เอาอยากได้สักกี่ M ผมขอ เป้า ที่ เราตั้งไว้หน่อยว่าเราเราขั้นต่ำเราเราคิดว่าประมาณสักกี่ M ขอถามตรงนี้เลย นะครับ หนึ่งพัน M เจ้าของ ไอ ดี บอกว่าอ่ะอยากได้สักประมาณ หนึ่งพัน M จัดให้เขาหน่อย จัดให้เขาหน่อยครับ มา มันก็ต้องนี่แหละถ้าจะจัดให้อ่ะ มันก็ต้องนี่เท่านั้นแหละ
ตัวนี้แปลงร่างเป็นป้าป้าแดงนั่นมาได้ป่าป่าเลี้ยวได้ชาชาชาเอเออะอะ
ไป คาถาลับคาถาเด็ดหมาป่าเดียวได้เอาตัวเดียวพันล้านไปเลยจบๆ โอ้ my god โอ้ my god โอ้เหลือแปดร้อยล้าน เหลือแปดร้อยล้านเลยนี่ที่นี่ชิบหายแล้ว เหลือแปดร้อยล้านจะถึงฝันเจ้าของไอดี เอาใจช่วยผมด้วย ปาดซ้ายเพื่อหวังผลปาด คมคม Yes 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 รอดเฉยรอดเฉย โอ้โห เฮ้ย ถึง โอ้โห พันล้าน รอดเฉยครับโอ้ย รอดพอดี หักภาษีแล้วเหลือพันล้านพอดีเลย นะครับเดซยี่ กับกิโมโด หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้าน โอ้ย ไม่มีแถมด้วยเอาแบบเป๊ะๆเลยนะเออเป๊ะจริง สองตัวเป๊ะเลยนะครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณเกรเดย์มากนะครับผมนะขอบคุณมากครับ โอเค ฝากกดไลค์ช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ช่องนี้ไปด้วยนะครับผมนะเอาไว้ลงแบบ คอนเทนต์ที่เปิดใน stream นะครับแต่ว่าบางทีมันเยอะเกินไปนะครับเอาไปตัดเป็นคลิปแบบถ้าจะลงช่องหลักมันก็จะแบบมีแต่อันเดิมเกินไปนะครับก็เลยต้องแบ่งมาลงช่องนี้นะครับแต่ว่าก็จะตัดแค่แบบช่องช่องแบบช่วง vlog ให้เลยนะผมนะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยสำหรับสายเปิดแพ็คนะครับแต่ในอนาคตช่องนี้ก็อาจจะมีแบบการทำเกมอื่นๆขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะสำหรับช่องแหลมสิงห์ไลฟ์นะครับช่องนี้นะฝากกด sub ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะเออนะครับไม่ใช่ช่องไม่ใช่ช่องคนอื่นนะช่องผมเองนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมจนจบ จนมาถึงวินาทีสุดท้ายนี้นะครับผมนะก็ยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม